กำลังจะเข้าบิ๊กซีนะครับ บิ๊กซีนะครับ ข้ามสะพานดำนะครับ จอดสะพานจุฬาลงกรณ์นะครับ ใส่ที่ที่ราชบุรี คนลง ใส่ที่ที่ราชบุรีนะครับ กำลังเข้าทางลอดนะครับ ทางลอดนะครับ เปียกแล้ว เดี๋ยวเข้ารางสองราชบุรีนะครับ โอ้ คนขึ้นเยอะมาก
ราชบุรีผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีราชบุรีโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านนำลงให้ถูกต้องและครบถ้วนด้วยค่ะขบวนรถที่จอดเทียบในชานชาลาที่สองเป็นขบวนรถธรรมดาขบวนสองห้าห้านำส่งผู้โดยสารจากสถานีเขตรถสถานีเพชรบุรีเป็นสถานีต่อไปค่ะ
ออกแล้วนะฮะ เออ กระชากออกเลย กระชากออกเลย ร้อนไหมนะ ไม่ร้อน สบาย มีเสาคุมด้วย ออกแล้วนะครับ เดี๋ยวจอยนาทีก็ปากท่อ บางเค็มนะครับเพชรบุรี